โอ้ มาอีกแล้วทุกคน ตัวนี้น่าจะใช้สามแน่นอนครับผม ใหญ่มาก นี่ครับผม เต็มคาราเบลเลยนะครับ ผ้าหาผ้าก่อนนะครับผมอ๋ออยู่นี่ มันจับไม่แน่นนะทุกคน แรงมาก นี่ครับผม มาอีกหนึ่งตัวครับผม สุดๆครับ เข้าปาก เต็มปากเลยนะครับผม ไปใส่สวิงก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้านะทุกคนนี่ครับผมตัวที่สองเนาะพี่น้อง โอ้โหใหญ่กว่าตึกเมื่อกี้นะครับผม ใหญ่กว่าตัวแรกเนาะครับผม นี่ครับ ลุ้นกันต่อครับผมพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง อืม นะครับผม ไปกลับบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่แห้วนะครับผมพี่น้อง ตัวใหญ่มากนะครับผม